ไง
อร่อยอร่อยไหมครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยคำใหญ่ไปเปล่า มอมแมมมอมแมม มอมแมมเลยอ่ะตักของตัวเองเลยค่ะ เช็ดปาก
<laughs> แกล้งแกล้ง ปากแกล้ง
พี่เบียร์ค่ะชนแก้วกับป๊าป๋าหน่อยค่ะ
เชสอ้าวให้รางวัลคนว้ายเอานี้อันนี้เอาไปอันนี้เอาป้อน เอาป่ะ กินได้ไหมเนี่ย นี่ อันนี้อันนี้อ่ะ ปากหนูเริ่มแล้วเว้ย
อร่อยไหมคะ <laughs> ป๊าป๋าแย่งเหรอลุกขึ้นหนีเลยอ่ะนั่งเก้าอี้ก่อนค่ะพี่พี่ค่ะนั่งเก้าอี้ก่อนค่ะคนเก่งนั่งเก้าอี้กินให้เรียบร้อยค่ะ อ๋อดีใจหมุนตัวหมุนตัว happy
เพพอแล้ว คางเลอะ
อ่ะนั่งลงค่ะคนเก่ง นั่งลงค่ะนั่งลง
นั่งนั่ง
หืมไม่นั่งเหรอบอกว่าอะไรนั่งลงค่ะนั่งลงให้เรียบร้อยค่ะพี่พี่ค่ะ นั่งลงค่ะเก่งมาก
อือหือ อือหือ ชอบที่สุดเลยไอศครีมเนี่ยไอศครีมไผ่ทอง10 บาท ก็เอาอยู่
ของพีพี10 บาทของเตง20 บาท
อ่ะมัม เน้นแป้งครับเอ้ยเน้นขนมปังครับไอศครีมหมดแล้ว
อร่อยไหมครับ
พี่เดี๋ยวยืมไอศครีมใส่ข้าวเหนียวซาซิมาหน่อยดิ
โอเค
เออ
โอ้ happy ค่ะ happy
เอามา หืม ทำไมครับอ่ะ อ๋อ
รอขนมปังรอขนมปังก็คือกินไอติมของตัวเองไงแต่กินขนมปังของป๊าป๋า
ข้าวเหนียวไปไหน อ้าวข้าวเหนียว
มวก
เอาใช้ไอศครีมซาซิเอ้ยข้าวเหนียวซาซิมา
พี่พี่ค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้โหมีเสียงด้วยอ่ะ โอ้โหมีเสียงด้วย
อ่ะ เนี่ยมาปั่นไอศครีมได้
โอ้ยเอาช็อกโกแลตออกให้น้องหน่อย ช็อกโกแลตกินไม่เป็น
เคี้ยวลูกเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
โอ้ดีใจดีใจ happy happy
พี่อย่าหมุน อย่า